หลังจากมังงะวันพีชในตอนที่ 1125 นั้นได้มีการออกมาเนี่ยเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะว่ามังงะในตอนต่อไป หรือว่าในตอน 1126 เนี่ยมันจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรที่มันน่าจะเกิดขึ้นบ้าง โดยที่เรื่องแรกที่น่าสนใจนี่คือเรื่องราวของเวกาพังและก็สตูซี่ในตอนล่าสุดที่ได้มีการหายไปใช่ไหมฮะซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าสตูซี่เธอนั้นช่วยคาคุเอาไว้และหลังจากนั้นคาคุก็บอกให้สตูซี่นั้นหนีไปซะแต่ว่าในตอนล่าสุดรุจิเขานั้นกลับบอกนะว่าเขานั้นฆ่าสตูซี่ไปแล้วแต่ว่านั่นก็น่าจะเป็นเรื่องโกหกซะมากกว่าเพราะฉะนั้นการที่ล่าสุดพวกของเวกาพังพวกเขานั้นกลับมาอีกครั้งด้วยการประกอบร่างใหม่และหลังจากนั้นพวกเขานั้นก็หนีไปพร้อมกับพังเรคคอร์ดเนี่ยนั่นก็น่าจะมีโอกาสสูงมากที่สตูซี่จะได้หนีไปพร้อมกับเวกาพังและมันก็ไม่แน่นะว่าคนที่ช่วยดิสันเนี่ยมันอาจจะเป็นสตูซี่ที่ได้มีการช่วยเหลือจนทำให้เวกาพังในตอนล่าสุดพวกเขาได้มีร่างใหม่และก็หนีไปได้นั่นเอง แต่ประเด็นที่น่าคุยกันนั่นคือเวกาพังร่างใหม่นอกจากการเดินทางไปหาเพื่อนเก่าเนี่ยหลังจากนี้เขานั้นจะมีเป้าหมายในการทำอะไรกันแน่แต่เมื่อพูดถึงร่างใหม่ของเวกาพังมันก็น่าขัดใจเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นร่างใหม่เท่ๆแล้วมันเนี่ยอาจจะเป็นร่างที่เป็นตัวละครตัวใหม่ไปเลยนะฮะแต่มันกลับกลายเป็นว่าร่างใหม่ของเวกาพังมันคือการนำชิ้นส่วนแต่ละคนเนี่ยมาแปะๆแล้วก็ต่อกันซะงั้นมันก็เลยทำให้น่าผิดหวังนะว่าร่างใหม่ของเวกาพังเนี่ยมันควรจะเรียกว่าร่างชั่วคราวมากกว่าร่างใหม่ แต่ว่าที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการพูดถึงเรื่องราวของสเตลล่าหรือว่าเวก้าพังร่างหลักหรือไม่เพราะว่าในตอนล่าสุดก็จะมีแค่เรื่องราวเอทิสันชากะพิทาโกรัสและก็แอตลาสเท่านั้นโดยที่เวก้าพังร่างหลักที่เพิ่งตายไปเนี่ยมันก็กลับไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องราวพวกนี้สักนิด มันก็เลยน่าคิดว่าในตอนต่อไปเนี่ยเวก้าพังร่างหลักนั้นจะฟื้นขึ้นมาด้วยหรือไม่หรือว่าแผนการต่อไปของพวกเวก้าพังมันจะเป็นการคืนชีพให้กับเวก้าพังร่างหลักหรือเปล่าโดยที่ในตอนต่อไปก็อาจจะได้มีการปูเรื่องราวพวกนี้นั่นเอง และเรื่องราวที่น่าสนใจที่อาจจะเกิดขึ้นในตอนต่อไปเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพลังท่านอิมที่ล่าสุดเราจะได้เห็นว่าท่านอิมเนี่ยสามารถจัดการซัตเทิลจนเขาเนี่ยเหลือแค่กระดูกได้อย่างง่ายดายซึ่งเขาเนี่ยอยู่ที่เอเคส่วนท่านอิมอยู่ที่แมรี่จัวซึ่งสองสถานที่นี้เนี่ยมันมีความห่างไกลกันเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะความสามารถท่านอิมเนี่ยมันคือพลังที่ใช้ในการฆ่าห้าผู้เฒ่าหรือมันคือความสามารถที่เขาโจมตีระยะไกลได้อะไรแบบนี้เลยหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเป็นแค่พลังอมตะที่ท่านอิมนั้นได้มอบให้กับแซทเทิลและเขานั้นได้เอาความเป็นอมตะกลับคืนไปจะทำให้แซทเทิลเขานั้นแก่ลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ตายไปก็เท่านั้น โดยที่ในตอนต่อไปก็อาจจะได้มีคำใบ้และก็อธิบายเรื่องราวพวกนี้ และประเด็นต่อมาก็แน่นอนว่าฟิกแลนกาลิงห้าผู้เฒ่าวิทยาศาสตร์คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขานั้นกำลังพูดคุยกับเหล่าห้าผู้เฒ่าซึ่งมันน่าสนใจนะว่าการที่กาลิงเขานั้นได้รับตำแหน่งห้าผู้เฒ่าคนใหม่ในตอนต่อไปเนี่ยจะได้มีการพูดถึงเหตุผลหรือเปล่านะว่าทำไมเขาถึงได้ตำแหน่งห้าผู้เฒ่าคนใหม่และหลังจากนี้ฟิกแลนกาลิงเขานั้นจะทำอะไรต่อไปและเขาจะมีบทบาทในการตามล่ากลุ่มหมอฟางหลังจากนี้หรือเปล่า และอย่าลืมนะว่าฟิกแลนการิงกับแชงนั้นอาจจะมีสายเลือดเดียวกันและพวกเขาเนี่ยก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นการที่การลิงนั้นเริ่มมีบทบาทมันก็ไม่แน่นะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไปแชงนั้นอาจจะได้มีการเคลื่อนไหวหรือว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันอาจจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของแชงและฟิกแลนการิงหรือแม้กระทั่งความสามารถฟิกแลนการิงมันอาจจะได้มีการบอกใบ้มาในตอนต่อไปก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าการที่อาจารย์โอดานั้นทำให้มีห้าผู้เฒ่าคนใหม่ขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าในตอนต่อไปมันจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าห้าผู้เฒ่าที่เป็นอมตะเขานั้นจะมาตายอย่างง่ายดายขนาดนี้ และก็ประเด็นต่อมานั่นคือเรื่องราวในตอนท้ายที่เราจะได้เห็นนะว่าคณะปฏิวัติพวกเขานั้นกำลังสรุปข้อความของเวกาพังว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นในช่วง100 ปีแห่งความว่างเปล่าบ้าง และในตอนสุดท้ายดากอนดูเหมือนว่าเขานั้นอยากจะรีบจบเรื่องราวพวกนี้เพราะว่าเขานั้นกลัวเหล่าประชาชนเนี่ยจะมาต่อสู้กันเองเพื่อแย่งชิงพื้นที่ที่มันปลอดภัยใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้ในตอนต่อไปมันน่าสนใจนะว่าคณะปฏิวัติพวกเขานั้นจะเริ่มเคลื่อนไหวครั้งหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้คณะปฏิวัติพวกเขานั้นก็ได้ประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าไปแล้ว และในตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยพวกเขานั้นเริ่มขาดแคลนเสบียงอาหารกันเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าในตอนต่อไปคณะปฏิวัตินั้นจะได้มีการเคลื่อนไหวเพื่อที่เขานั้นจะเตรียมพร้อมในการทำสงครามกับรัฐบาลโลกหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายแล้วคณะปฏิวัติหลังจากที่พวกเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธโบราณแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติวันพีชเนี่ยมันจะทำให้ในตอนต่อไปคณะปฏิวัติพวกเขานั้นตัดสินใจเข้าร่วมในศึกการแย่งชิงวันพีชด้วยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดพวกเขานั้นได้รับอาวุธโบราณและก็สมบัติวันพีชนั่นก็จะหมายความว่าในตอนนั้นพวกเขานั้นสามารถกำหนดได้เลยนะว่าโลกใบนี้นั้นจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ในตอนต่อไปมันน่าสนใจนะว่าคณะปฏิวัติพวกเขานั้นจะตัดสินใจในการทำอะไรต่อจะเข้าร่วมในศึกการแย่งชิงวันพีชหรือว่าจะเตรียมพร้อมในการทำสงครามกับเผ่ามังกรฟ้ากันแน่ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าในตอนต่อไปมันน่าจะได้มีการตัดภาพไปที่กลุ่มหมวกฟางที่พวกเขานั้นกำลังเดินทางไปที่เกาะคนยักษ์เอลบาฟ เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็ได้ตัดภาพหลังจากที่กลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นตัดสินใจเดินทางไปที่เอลบาฟใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากที่เราจะได้เห็นว่ากลุ่มหมวกฟางตอนนี้พวกเขาได้ถึงเกาะคนยักษ์หรือยังหรือว่าในตอนต่อไปเนี่ยจะมีเรื่องราวระหว่างทางที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้เจอกับเรื่องราวอะไรก่อนหรือเปล่าอย่างเช่นเรื่องราวของลอที่หนีโดดำเรื่องราวของคีธที่ก่อนหน้านี้ถูกชนะจัดการแล้วก็จมเรือไปใช่ไหมฮะซึ่งเรื่องราวพวกนี้ก็มีโอกาสสูงมากที่พวกเขาเนี่ยจะได้มาเจอกลุ่มหมวกฟางในตอนที่ไปเอลบาฟและนั่นก็น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดสามกัปตันนี้เนี่ยพวกเขานั้นมีโอกาสได้ร่วมตัวกันอีกครั้งนั่นก็น่าสนใจนะว่าพวกเขาจะได้ร่วมศึกการต่อสู้ในภาคเอลบาฟเหมือนกับตอนที่พวกเขาได้ร่วมมือกันที่วาโนะหรือเปล่ายังไงซะเรื่องราวพวกนี้ก็คงต้องมารอลุ้นหรือก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ